ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ เข้าไปล็อก frame rate นะครับ ในตัวเกม Elden Ring นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้คอมสเปคอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ ผมมีวิธีการเข้าไปล็อก frame rate นะครับ จะให้เป็น ยี่สิบ เฟรม สามสิบ เฟรม สี่สิบ เฟรมก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องขอเกริ่นไว้สักนิดนะครับ ตอนนี้ณเวลานี้และก็ปัจจุบันนี้ครับ Elden Ring นะครับเขายังล็อก frame rate ไว้ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ อยู่ในสเปคที่ขั้นแนะนำนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ อันนี้วิ่งที่ หกสิบ เฟรมแน่นอน แต่ Performance เกมตอนนี้นะครับ ยังมีปัญหาอยู่นะครับ กระตุกเป็นบางจังหวะนะครับ แต่ เมื่อสัก สามสี่ วันก่อน สองสาม วันก่อนนะครับ ก็ออก patch มา patch แก้ไขอะไรเล็กๆนะครับ อาจจะแก้ไขบั๊กหรือว่าเล็กๆเล็กๆออกมานะครับ ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นนิดนะครับ แต่ก็ยังกระตุกอยู่นะครับ กระตุกอยู่สำหรับใครที่ใช้ พี ซี นะครับ แต่ วันนี้ที่ผมจะสอนนะครับ จะเป็นวิธีการนะครับ เข้าไปที่ตัว NVIDIA Control Panel นะครับ NVIDIA Setting นะครับ เพื่อไปล็อก frame rate ตัว Elden Ring นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ตัวคอมสเปคไม่ได้สูงมากนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการให้คุณเปิดตัว NVIDIA Setting ขึ้นมาโดยการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็คือเฉพาะท่านที่ใช้ตัวการ์ดจอของ ทาง NVIDIA นะครับ ถ้า เอ เอ็ม ดี ก็ผมไม่ทราบกันนะครับ ผมใช้ NVIDIA อยู่นะครับ วิธีการนะครับดับเบิลคลิกเลยนะครับ เรียกเขาขึ้นมาครับ พอเรียกขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า Manage สาม ดี Setting นะครับ คลิกเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่คำว่า Program Setting นะครับ ในที่นี้นะครับ <coughs> ในที่นี้ตอนแรกนะครับ มันจะเป็น มันจะไม่ใช่ Elden Ring ก่อนนะครับ ให้คุณมา add นะครับ มาคลิกที่ add อย่างนี้ แล้วก็มาที่ตัว Steam นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Steam นะครับ แล้วก็ add select program นะครับ คุณจะเห็นตัวนี้นะครับ add select program คุณจะเห็นคำว่า Valve นะครับ Valve Steam คราวนี้นะครับ หลังจาก คราวนี้นะครับ หลังจากเป็น Valve Steam นะครับ อันนี้ให้คุณมาคลิก add อีกที แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า Elden Ring นะครับ แล้วก็ add select program นะครับ คราวนี้มันจะเปลี่ยนเป็น Elden Ring นะครับ Show only program file on this computer ในที่นี้ จะเป็นหน้าการ setting นะครับ ปกติผมเข้าไปดูแล้วในตัวเกม Elden Ring นะครับ หน้า setting เขาก็มีการให้ปรับค่ากราฟิกต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะปรับเองนะครับ ในตัว NVIDIA Setting นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ Anisotropic นะครับ เราสามารถเอา สิบหก เอ็กซ์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คุณก็สามารถปรับได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะข้ามไปกัน คุณดูกัน มันจะมีลบรอยหยักนะครับ มีอะไรต่างๆนะครับ Background Application Max Frame Rate นะครับ คุณต้องการยังไงนะครับ ในที่นี้สามารถเลื่อนได้นะครับ ก็เอาตามที่ชอบแต่หลักๆเลยนะครับ ให้คุณมาดูที่ Max Frame Rate นะครับ ดูตัวนี้ ในที่นี้ Use Global Setting นะครับ อันนี้ off ให้คุณมาเปลี่ยนเป็น on นะครับ on เสร็จ ถ้าคุณจะล็อกนะครับ ล็อกให้มันวิ่งสัก สามสิบ เฟรมนะครับ คุณก็เลื่อนเอา หรือว่าคุณมาช่องนี้คุณกรอกเอาก็ได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็โอเค โอเค แล้วก็ apply อีกครั้งนะครับ ตัวเกมจะถูกล็อก frame rate นะครับ ไว้ที่ สามสิบ นะครับ เอฟ พี เอส นะครับ กรณีคุณอาจจะใช้คอมที่สเปคไม่สูงมากนะครับ อยากจะให้เกมมันนิ่งนะครับ ที่ สามสิบ เฟรม คุณก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ เอา สี่สิบ เฟรม คุณก็มาที่ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เต็มที่ยังไงก็ไม่เกิน หกสิบ เฟรมนะครับ แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเอามันไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับ แต่ยังไงมันก็วิ่งแค่ หกสิบ เฟรม โอเคนะครับ แล้วก็ apply นะครับ อ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยอ่าปิดนะครับ ในส่วนของการปรับตั้งค่าอื่นนะครับ ก็จะลองปรับตั้งค่าในนี้ดูก็ได้นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ เนี่ย multi frame นะครับ sample เอ เอ นะครับ ลอง on ก็ได้นะ background application max frame rate นะครับ on มาที่ ลองดูที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมนะครับ พอดีจอผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เอาเอาให้มันสัมพันธ์กัน เอาโอเคก็ได้ apply นะครับนะคราวนี้ก็กากบาทออกได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวเกม Elden Ring ขึ้นมานะครับ คุณจะเห็นนะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ แต่เห็นไหมปรับยังไงก็มันก็อยู่ที่แค่ หกสิบ แค่นั้น เอ วี จี เอ วี จี นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับ มินนี่คือน้อยสุดนะครับ แล้วก็นี่ Frame time นะครับ สิบห้า สิบหก นะครับ คุณก็ดูกันนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ ห้าสิบเก้า นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมอะไรนะครับ ที่วิ่งวิ่งอยู่นี้ผมใช้ตัวโปรแกรม เอฟ พี เอส Monitor นะครับ หาซื้อได้ใน Steam นะครับ ราคาประมาณสักร้อยสองร้อยบาทนะครับ แสดงผลนะครับ โชว์ค่าสถานะต่างๆ ได้ละเอียดมากนะครับ ในส่วนด้านล่างนี้จะเป็น core นะครับ ตัว core ทั้งหมดนะครับ หก core นะครับ สิบสอง thread นะครับ ของตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ คราวนี้ Press Any Button นะครับ ในหน้า Setting นะครับ เรามาดูที่หน้า Setting หน่อยนะครับ System นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ การตั้งค่าระดับสูงนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้อยู่แล้วครับ เป็นสูงสุดนะครับ สูงสุด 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 สูงสุดนะครับ สูงสุดอยู่แล้ว อ่ะกลับ กลับ กลับนะครับ อ่ะลอง continue ดู continue ดูนะครับ ดูเป็นเดี๋ยวเอาโปรไฟล์นี้ดีกว่านะครับ ผมสร้างไว้สองตัวนะครับ เพิ่งเล่นไปได้สัก หน่อยเดียวเองนะครับ เดี๋ยว เอาเอาอีกโปรไฟล์ดีกว่าครับ จะเห็นชัดกว่านะครับ ถ้าคุณล็อก frame rate ไว้นะครับ ในหน้าตัว NVIDIA Setting นะครับ ตัวเฟรมก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ เท่าที่คุณล็อกนะครับ แต่ยังไงก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ไม่เกิน หกสิบ นะครับว่าเพราะว่าตัวเกมนะครับเขายัง ล็อก frame rate ไว้อยู่นะครับ มันก็วิ่งได้เต็มที่แค่นี้แหละครับ แต่ถ้าคอมของท่านนะครับ อาจจะเป็นสเปคเออสเปคนะครับที่ อาจจะขั้นต่ำกว่าขั้นแนะนำนะครับ ผมพูดเลยนะครับว่าเล่นได้นะครับ เล่นได้ แต่ว่า อาจจะต้องเข้าไปล็อก frame rate นะครับ เพื่อให้ตัวเกมมันนิ่งๆนะครับ ถ้าเกิดบางที frame rate มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ก็ บางทีมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะล็อกก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของผมนี่ก็ ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าสิบเก้า นะครับ เอ วี จี นะครับ น้อยสุด สามสิบ นะครับ เพราะผมปรับสุดเลยนะครับ เกมนี้ก็ ตัวเห็นว่ามันจะ lag บางในบางช่วงนะครับ เอฟ พี เอส จะ drop เลยนะครับ มันก็ยังมีปัญหาเรื่อง performance อยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อหานะครับ ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าคุณใช้สเปคนะครับ ใกล้เคียงกับผมนะครับ ของผมจะเป็นแรมนะครับ บัส สองพันสี่ร้อย นะครับ สิบหกกิกะไบต์นะครับ แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ครับ ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ใครสเปคใกล้เคียงกันก็สามารถเทียบเคียงดูกันได้นะครับ ว่าเล่นได้ไหมนะครับ ถ้าสเปคใกล้เคียงกันอย่างนี้บอกได้เลยว่าเล่นได้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็เล่นได้นะครับ แต่อาจจะต้องเข้าไปล็อก frame rate นะครับ แบบที่ผมสอนกันนะครับ เพราะตัวในหน้า setting ของตัวเกมนะครับ ปัจจุบันเขายังยังไม่มีให้ล็อก frame rate นะครับ เดี๋ยวดูก่อนมีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ไม่มี มีแต่ปรับพวกลบรอยหยักพวก เอส เอส เอ โอ นะครับ อะไรเงี้ยนะครับคุณไปล็อก frame rate แล้วก็จะพวกนี้จะลองปรับสุดดูก็ได้นะครับ เพราะว่า frame rate เราเราล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะวิ่งแค่เท่าที่เราล็อกนะครับ ถ้าว่ายังไม่ค่อยดีนะครับ คุณก็มาลดไอ้พวกไอ้ไอ้อย่างไอ้พวกอย่างนี้ดูนะครับ พวกคุณภาพพื้นผิวนะครับคุณก็ลดดูนะครับ ลองเล่นดูนะครับ อาจจะปรับกลางๆดูนะครับ หรือว่าจะมาหน้านี้ก็ได้นะครับ ปรับแต่งเอาสักปานกลางแล้วลองเล่นดูดูว่าโอเคไหมก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นวิธีการเข้าไปใช้ตัว NVIDIA นะครับ Setting นะครับ ล็อก frame rate ตัวเกม Elden Ring นะครับ ไว้ที่ ยี่สิบ สามสิบ หรือว่า สี่สิบ นะครับ ตามที่คุณต้องการนะครับ เพื่อให้เฟรมมันวิ่งนิ่งๆนะครับ ครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ